สวัสดีค่ะ พบกับ Labour News เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองคุ้มครองแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพพนักงานตรวจแรงงานในการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงาน โดยได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนายอภิญญาสุจริตานันท์เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการตรวจแรงงาน ให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญของกฎหมาย ฐานความผิด บทกำหนดโทษ และการบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานสังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สามารถวิเคราะห์ลักษณะความผิดที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับฐานความผิดค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การใช้แรงงานเด็ก และ การใช้แรงงานบังคับหรือบริการ จนนำไปสู่การคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สามารถประสานงานและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกดติดตาม Labour News ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ สร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน